ฉากที่หนึ่งการเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เกมนี้เป็นเกมที่เราต้องมาเลี้ยงเด็กเป็ดนะครับ วันนี้วันนี้เป็นพิเศษเปิดกล้อง ฮ่าฮ่า <laughs> ที่อยู่คือบ้านเลขที่สิบอาคารกุญแจอยู่ใต้กลางเอ้ยใต้ถังต้นไม้ โอเคเราไปดูก่อน ห้องที่สิบ เก้า ล็อก สิบเอ็ด นี่ไงก็กระถางต้นไม้ก็มีห้องเดียวนะ โอเค หยิบกุญแจขึ้นมา เปิดห้องไป จะเจอกับ ไซตามะ ป้อนอาหารน้องหยิบขวดจากตู้เย็น ตู้เย็น ห้องน้ำตู้เย็นอยู่ไหนวะห้องครัวมั้ง ปึ๊บ อ๋ออันนี้ โอเคเอาให้เด็ก เอาให้ไซตามะ โอ้นั่งสูงทำไมมันขึ้นยังไงวะเนี่ย เนี่ยบันไดเหรอเก้าอี้สูง ดึงมาแม่งเลย มันนั่งยังไงมันขึ้นไปยังไง มึงอยู่คนเดียวแน่ใช่ไหม โหมึงขี้แตก เปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องเดี๋ยว เปลี่ยนน้องเปลี่ยนน้องคืออะไรวะ ขี้แตกทำไมวะ อืมอืม เอาร้องทำไมร้องไปดิ ไม่สนใจหรอกไหนผ้าอ้อม เอา ไปไป ไปขี้ก่อนนะน้อง <laughs> ขี้ไปเด้อโอเคเนี่ยเหรอผ้าอ้อมเอาพาน้องไปยังโต๊ะเปลี่ยนไหนโต๊ะเปลี่ยนมึง อันนี้เหรอ คืออะไร ก็อันนี้แหละมั้ง ปึ๊บอ่ะนอนไป แล้วก็ผ้าอ้อมใหม่มาเปลี่ยน ผ้าอ้อม ฮะ มาจากไหน เดี๋ยวมึงหายไปไหนวะ มึงอยู่ไหนเอ้ามึงมานั่งตรงนี้แต่เมื่อไหร่พาน้องไปนอนไปมึงไปนอนไปที่ที่สมควรจะนอนคือตรงนี้เว้ย เย็นสบาย ไปไปนอนไปยิ้มยิ้มเดี๋ยวตบคว่ำเลย โอเคนอนไปเด้อ <laughs> หยอกเล่นนะไปไปไปนอนไป ไปน้องพาน้องเข้าห้องนอนก่อนน้อง ในห้องนอน เข้าเครื่องซักผ้าหน่อย ไปเข้าไป เฮ้ยเอาเอาอะไรอ่ะ เอากูยังไม่ได้ทานทำอะไรเลย ยังไม่ได้เปิดเครื่องเลยซ้ำน้อง น้องตายไหมน้องพี่โทษทีน้อง ไม่ได้ตั้งใจ เอาน้องตาเหล่เลย เอา โทษทีน้องไปไปนอนไป ไหนว่าห้องนอน นี่แหละ โอเคนอนไปเด้อ มึงหันหัวดีๆได้ไหม ไปเราบอกว่าตามหาหนังสือนิทานและนั่งลง ในหนังสือนิทาน นิทานนิทานนั่นเนี่ยเหรอเจ้าชายและเจ้าเหมียว เออเว้ย นั่งอ่านให้น้องฟัง เปิดไป ข้ามชาย
Across the shore, in distant lands.
มึงพากให้กูละไป ขี้เกียจอ่านเว้ยเอามึงหัวเราะเหรอ โอเคแค่นี้เหรอน้อง นิทานสามวิโอเคน้องหลับแล้วว่ะแป๊บเดียวหลับเฮ้ยออกจากห้องและปิดประตูเออนอนไปเด้อ เครอพ่อแม่ดูทีวีรอบนโซฟา ไหนโซฟาวะ โซฟาอยู่ไหนเฮ้ย ห้องนี้แหละว่าใช่ ดูยังไงวะ เปิดไม่ได้แล้ว ไหนโซฟาอ๋อนี่นี่ กูไม่สังเกต เปิดทีวี นั่ง อะไรอ่ะ หนังอะไรวะนะ เอ้ากูจะหลับแล้ว อุ้ยเด็กร้องไว้เชี่ย มันร้องทำไมวะ กับกล่อมน้องนอนมันเจออะไรเจอผีเหรอ เอ้าประตูเปิดได้ไงวะ เอ้า มึงอยู่ไหนแล้วพี่มึงไม่สงสัยเลยไงวะน้องแม่งอายุกี่เดือนวะเนี่ยอยู่ในเครื่องซักผ้าวะ ไหนวะ พี่ยังไม่สงสัยเลยไงวะน้องแม่งเดินได้เอามาตรงนี้ตอนไหน ไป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 นอนเด้อ ไปนอนเด้อ ตาย <laughs> ร้องเยอะไปไปไป เฮ้ยมีห่วงบาสเหรอใช่ห่วงบาสไหม ชูด เย่เอ้าได้คะแนนด้วย ฟาร์มคะแนนก่อนเอ้ามึงดีใจด้วยนะ ตาย ไปไปไปขึ้นไปนอนดีกว่าน้องชาย นอนเด้อ มึงนอนนะ นี่ไงนอนไป วางตุ๊กตาถูกต้องใบเตียงเอ้ยในเตียง ตุ๊กตาเนี่ย ใช่ไหม ไป อ๋อไม่ใช่ อันไหนวะตุ๊กตา อืมนี่มั้ง ไป ไปเนี่ยแมวเนี่ยเอาไป เออเดี๋ยว ไปออกจากห้องดีกว่าเว้ย เสียงใครเปิดประตูอีกแล้ววะ มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรนักหนามึงเปิดประตูทำไมวะปิดแม่งเลย ไปไปพักผ่อนก่อนก่อนที่พ่อแม่น้องจะมาถ้ามึงร้องขึ้นมาอีกกูจับมึงโยนหลังคาบ้านแน่ มันดูเรื่องอะไรของมันวะเนี่ย เอาแล้ววะจบอันหนึ่งละคืนที่สองน้องหัวเราะดูสิดูตลกใช่ไหมล่ะพี่เลี้ยงพี่บอกว่าอย่าทำน้องอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นโอเคบ้านก็ไม่เปลี่ยนไปมีแค่อะไรวะเนี่ยกล่องของเล่น ไปเราบอกว่าหยิบขวดนมจากตู้เย็น เพื่อเอามาให้เด็กน้อย เอ้า นมไปไหนแล้วใครมันขังกูวะ มันขังกูทำไมนี่ ขวดนมมึงอยู่ไหนเนี่ย ขวดขวดขวดอยู่ไหนขวด ขวดอยู่ไหนจ้า ขวดนมไปไหนเอ่ยเอ้า นี่ไงใครมันเอามาเล่นวะไอ้ซาตามะมึงทำใช่ไหม ไปเอาไปแดกเออหยิบขวดนมเคเปลี่ยนเนาะมึงขี้แตกแล้วเหรอ กูเริ่มจะทนไม่ไหวมึงแล้วนะ อืม อืม นี่ไงฟาดฟาดฟาดผนังฟาดผนังแม่งเลย ทุบ เฮ้ยขี้แตกบ่อยแล้ววะอย่าวาร์ปนะมึงอะ เอาแล้ว มันนอนอย่างนี้แหละ เปลี่ยนผ้าอ้อมก่อน อะไร มึงหนีไปไหนฮะพี่ไม่สงสัยเลยไง พี่เลี้ยงไม่สงสัยพี่บ้าเลยวะเนี่ย ไปไหนแล้ววะ ในตู้เย็นเสียงใครหัวเราะ เฮ้ยไปไหนวะ จับผ้าอ้อมไหนผ้าอ้อมผ้าอ้อมมึงอยู่ไหน อยู่ไหนวะ ผ้าอ้อมมึงอยู่ไหน อะไรวะแม่งไฮเทคจัด ขึ้นไปหาชั้นสองก่อนเว้ยไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ตอนไหนเนี่ย มึงเปิดประตูได้ด้วยมึงมีแขนด้วยเหรอ ไปไหนวะ มันหนีเราเว้ย มันกวนตีนเลยเนี่ยเฮ้ยห้องที่ไม่เคยเปิด โอ้โหโง่มึง สมน้ำหน้า กำแพงกูพังอีก เดี๋ยวถ้ากูใส่ให้น้องเมื่อไหร่มึงเปื้อนขี้แน่นี่พาน้องไปนอนอีกละแม่งคล้ายๆอันเดิมเอา น้องไปเลย มึงทำหน้าตาโกรธมึงโกรธเหรอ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  วันนี้ไม่ร้องเลยเด็กดีว่ะ ตามหาหนังสือและนิทาน เจ้าชายกับกระต่ายน้อยโอ้โหแม่ง เป็นเจ้าชายตลอดเลยกู โอเคนั่งนั่งนั่งเก้าอี้ อ่านอ่าน อ่า โอเคอุ้ย มึงเป็นอะไร เอามึงร้องอีกแล้ววางตุ๊กตา คงเป็นแมวเหรอมั้งเฮ้ยวันนี้เป็นกระต่ายต้องเป็นกระต่าย เฮ้ยอ่านต่อขี้เกียจอ่านแล้ววะ ไปเราต้องไปพักผ่อน ดูทีวีที่โซฟาอีกแล้ว อืม เปิดทีวีไว้เหรอ โอเค โอ้ใครมาวะ ใครมาเฮ้ย ส่องได้ไหม น่าได้เฮ้ย คืออะไร เป็นเหมือนว่าขนมปังไหม กระต่ายมา วางกล่องไว้บนโต๊ะอาหาร โอเค กระต่ายมึงมายังไงเนี่ยมาจากห้องไอ้นี่แหละใครมันทำน้องกูวะ ในที่สุดก็มีเวลาสงบดูทีวีแล้วกูบอกเลยไม่สงบหรอกไอ้นี่ มึงดูยังไงก็ไม่สงบ หยิบไม่ได้ด้วย โอเคไปนอนดีกว่ามาคืนที่สามผมจะเล่นคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้ว ฟ้าผ่า เชี่ยน้องแม่งร้องเลยกล่อมน้องไปข้างบนเพื่อกล่อมน้องโอเคเข้าใจ ไปไปเราไปด้านบนกันดีกว่า ไม่น้องเป็นไรวะนี่ไงกล่อมเด็ก ที่ออกจากห้อง หาอะไรกินขนมปังชีสดีไหมเออดีดีอร่อยอร่อย ไปไปขนมปัง ไหนว่าขนมปังไหนวะ ขนมปังอยู่ไหนอันนี้ไหม ใช่ไหมนะนี่มันเห็ด ชีสอันนี้ชีส นี่ไงขนมปัง นี่อะไรเปิดเครื่องทำขนมปังอ๋อ แล้วก็ชีสใช่ไหม โอเค ไป เพิ่มไส้ขนมปังปิ้งอะไร ทับอีกชั้นเหรอ ใช่ไปปิ้งเลย รอกินข้าวอ้าวมึงระเบิดอีก เชี่ยมันไม่ได้มาตรฐานเลยว่ะเฮ้ย แล้วอะไรขึ้นลาเนี่ยมันขึ้นลาหรือไงเนี่ย เชี่ยก็ตกนรกแล้วกูตายแล้วเมื่อกี้ กินฉันกินอะไร ไปไปเก็บเก็บ เก็บอาหารพวกนี้ เก็บดิเฮ้ย ป้อนน้องสิเจ้ามอนเตอร์เนี่ยป้อนเชี่ยอะไรวะ เอาขนมปังไป กินไป ไปไปกินกินกินเออนั่นแหละ มันไม่หายไปวะ เฮ้ยมันให้ทำอะไรเนี่ย เชี่ย อะไรวะนะ ขวดนมด้วย กลับไปเฮ้ย มืดด้วยกูไม่ชอบบรรยากาศอย่างนี้เลยวะ แม่งเอ้ย ไปไปไป นี่อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า เอื้อมไม่ถึงว่าต้องไปอีกฝั่งมั้ง นี่อะไรเนี่ย อะไรวะนี่ โอเค ไปอีกฝั่งนึงอีกฝั่งอยู่ไหนเอ่ยวะ ไหนวะ ยังไง มาคือเป็นกูกูไม่เลี้ยงเด็กแล้วอย่างนี้แม่งอะไรก็ไม่รู้อะ ไปไปไป กลับทางเดิมทางเดิมอยู่ไหนวะ ทางเดิม โอเคทางนี้เหรอมั้ง ไงไก่ไก่อันเดิม มันกลับไงล่ะเฮ้ย วน วนลูปอะไรวะ ทางไหนวะเนี่ย ทางออกอยู่ไหน ทางออกไปไหนวะก็มันไม่เหมือนเดิมอะวะ นี่ไง เอ้ากูออกมาจากห้องเก้าไอเด็กน้อยมานี่ มึงทำปิดประตูใส่กู เพราะฉะนั้นวันนี้มึงไม่ต้องกินหรอกนมเนี่ย ไป มึงไม่ต้องกินนะนม เอาลงชักโครกไปเลย เอา เอา เคเคหยอกเล่นกินเหมือนเดิมอะมึงอะไม่งั้นไม่โต มึงเป็นเด็กจริงไหมเนี่ยไอ้โล้นไอ้โล้นมานี่กูจะทำให้ปีศาจมึงออกไปเอง ปีศาจออกไปจากร่างน้องกูออกไป ออกไป ฟาดมากเลย เฮ้ยมันยังเป็นเหมือนเดิมเลยเว้ย ห้อง อะไรอะ ได้มึงไม่ออกใช่ไหม มึงไม่ออกใช่ไหมไอ้เด็กไฟในดวงตามึงกูจะเผามันเอง นี่ไง พาน้องไปยังโต๊ะเปลี่ยนโอเคเปลี่ยนผ้าอ้อมอีกแล้วเชี่ยผ้าอ้อมเอ้ยผ้าอ้อม มาเอ้ยครั้งนี้ผ้าอ้อมไม่กวนตีนละ เกือบเกือบใจวาย อะไรอ่ะ อุ้ย ทุบกระจกฉุกเฉินชั้นบนเออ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 ไอ้น้องไอ้น้อง เออไอ้น้องไอ้สัตว์ น้องมานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ไอ้น้องโอ้โหแม่ง มันเป็นเวทมนต์มันเป็นพ่อมดไอ้เชี่ยเนี่ย ชั้นบนอยู่ไหน นี่ไหม โอ้โหมึงยังตามมาอีก เปิดม่านเหรอ ยังไงวะ ไหนวะกระจกกระจกด้านบนอยู่ไหน อันนี้แหละว่า ทุบกระจกฉุกเฉินไหนวะกระจกฉุกเฉิน นี่ใช่ไหม กระจกไหนวะเชี่ยเอ้ย กระจกอยู่ไหน ไม่เห็นจะมีเลย มันเป็นปีศาจไปแล้วไอ้เนี่ย แล้วกระจกมันอยู่ไหนวะ ทุบกระจกฉุกเฉินก็กระจกฉุกเฉินไหนวะ กระจกอยู่ไหน เออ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 กูเจ็บ ใครมันตีวะ แม่งเอ้ย กระจกอยู่ไหนวะนี่เหรอโอเค ให้จุกนมน้องโอ้โหแม่งกูรู้แล้วว่าทำไมมันเป็นปีศาจเอ้ยไม่ใช่ มันรู้แล้วว่ามันเป็นปีศาจเนี่ยนี่มึงสงบเลยใช่ไหม กูได้เก็บกวาดห้องอีกใช่ไหมเนี่ย นอนไปมึงอ่ะมึงนอนนี่แหละมึงไม่ต้องขึ้นไปด้านบนไอ้สัตว์ ปีศาจในห้องนี้ก็ยังไม่หายไปอีก มึงตื่นอีกแล้ว อะไรอะ อะไรวะนะมันให้มันอ่านหนังสือนะ เออเด็กดีเว้ยคนดีนะอนาคต บินได้ กล่อมน้องมึงไม่กลัวเลยหรือไงวะพี่หืม ไม่กลัวเลยหรือไง ไปนอนเตียงไป นี่ไง ไปเอาตุ๊กตาไปเป็นแกะบ้าง เอาแกะไปเด้อ โอเค อ่ะมึงเอาไปอีกอะสามตัวเลยมึงจะได้สงบ เอาไปนอนกับมันไปเด้อ เออ ตามหาหนังสือมึง หาทั้งทั้งที่มันเป็นอย่างเงี้ยรางรถไฟคืออะไรเจ้าในหนอนขึ้นมาด้วยอ่ะ หน่อไม้ปะเนี่ย โอเค มึงเป็นแกะอีกละอะไรวะ เจ้าชายกับแกะ มันเหน็บหนาวโอ้ยเกลียดอ่านไว้ อุ้ยอะไรวะน่ะ โห อือหือ อะไร มาเถอะกูต่อให้สี่เลย อะไรวะอะไรมันลากกู โอ้โห โอ้โห โอ้อะไรวะน่ะ โอ้ อลังการจัด โอ้ยตาย กูตายแล้ว กูไนท์ไอ้เชี่ยฝันดีด้วยบอกกูด้วย จบแล้ว สามคืนฉากสองวิญญาณโอเคไปแล้วแค่นี้ก่อน